สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าพี่น้อง พบพ้อกันแล้วพี่น้อง มาเบิ่งงัวได้ลูก <laughs> แล้วก็สิมาถ่ากินน่องงัวนะจ้าพี่น้อง มันคือนอนเบ่งบ่พี่นาง อ่ะ บอกงัวออกลูกมันนอนเบ่งบ่ เออ นึกว่ามันยืนเบ่ง ฟ้าวเอาน่องมันเด้อ บ่ได้กินน่องงัวดนเลยได้ พี่น้อง พอได้กินน่องงัวแล้วจ้า งัวกำลังออกลูกจ้า สิได้สมาชิกใหม่แล้วจ้า ตัวแม่เด้แม่เนาะ อยากได้ตัวแม่ อยากได้ตัวผู้ ได้ตัวแม่มาจากแผ่เนาะ งัวกำลังสิออกลูกพี่น้อง งัวพี่นาง งัวอ้าย นางสิมาถ่าเอาน่องมันนะจ๊ะ ตีนมันตีงเนาะ ตีนออก แต่อยากไปซอยดึงขาออกมาเลย
ตัวยังละ ตัวยังละ ละมาดึงแม่
พี่น้อง เธอจะชนฉันหรือเปล่า ฮะ ได้ตัวผู้บักงามๆ หนึ่งพี่น้อง ถ้าเอาแต่น้องได้บัดนี้ เธออย่ามาชนฉันนะ เพิ่นก็ฮ้ายเนาะ เพิ่นบ่ได้ให้ใกล้ลูกเพิ่นใด ไม่ได้ให้ใกล้ลูกนะจ๊ะ ได้ตัวผู้พี่น้องเอ้ย ฮอดบ่เห็นซ้ำ รุ่นตัวแม่ อยากได้ตัวแม่ สองเถิกละปีนี้นะ งัวพี่นางนะ น้องกำลังสิออกพี่น้อง พอได้กินน่องงัวนางน่ะมักเลย นางกินไอ้น่องงัวนะ คำว่าเป็นกับข้าวนางบ่ค่อยรังเกียจหรอก นางกินเบิดซุอย่าง น่องงัวนางก็กินนะจ๊ะ นี่กำลังพากันนั่งเฝ้าเอาน่องมันอยู่พี่น้อง บ่ได้กินน่องงัวดนแล้ว ลูกก็งามๆ เสียดายเป็นตัวผู้ อันนี้ก็บักเถิก
เถิกกับเถิก
อันตัวนี้ได้กินน่องอยู่บ่
อันนี้แหละบ่ได้กินนะ ผู้เฒ่านั่น เฮ้ย งัวออกลูกเขาสินอนเฝ้าเด้อ นอนเฝ้าก็ไปเลย ไปนำน้องงัวเลย
<laughs>
บ่ได้กินหยังเลย ผู้นอนเฝ้านั่น
เหลืออีกจักแม่มานนะ
ยังตัวหนึ่งพุ้น
อ๋อ เราปีนี้ได้สามโตพุ้นตัวซะ
ยังตัวหนึ่ง ตัวนั้นสงสัยเกี่ยวเขา ตัวนั้นให้ชีน้องใหญ่แล้วตัวนั้นนะ
แม่ใหญ่เนาะ
สาวจ้ะ
สมมติแม่ใหญ่ทั้งหมดตัวนี้ นี่จ้า ตัวนี้ก็กำลังจะท้องนะจ๊ะ ยังขายกระป๋องเบียร์ให้น้อง โดย อันนี้คือเฮือนอ้ายเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาเบิ่งงัวออกลูก งัวอ้าย ได้อีหยังได้เด้อนะ ว่ามันออกแล้วบ่ เฝ้าให้ได้กินได้ สรุปบ่ได้ซ้ำหญ้าข่อยนะพี่นางบ่ ข่อยจะสั่งหญ้าให้บ่
เอ้ย จะได้ก็ได้แล้วนี่ เขาเริ่มเกี่ยวแล้วนี่
บ่ บ่มีหญ้ามุงตูบ
ไปเผาก่อน บ่ได้ดอก
สิไปเผา สิไปเผาน้องงัว พี่น้อง ย่านบ่ได้กินน้องงัว เฝ้าเอาเด้อ ไปออมไปเฝ้าน้องงัวนะ ซื้อหยัง นี่ผู้สาวจ้ะพี่น้อง สาวโสดนะจ๊ะ สาวออมแอม ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้ บ่ได้ไปไสเพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วรู้สึกเมื่อยๆ เพลียๆ อยากนอน แต่ก็เข้ามาเบิ่งน้องงัว อยากกินน้องงัวพี่น้อง บางคนมันก็บ่กินนะ เพิ่นขี้เดียด แต่นางน่ะกินนะจ๊ะ มักพร้อมพู้นแหล้ว อาหารหากินยาก แต่บัดซื้อในกรุงเทพฯ อะ เขาเจ้าไปขายตลาดมันคือคาวแท้พี่น้อง อันนี้บัดถือว่ากินก็ธรรมดา ต้มใส่ใบส้มเสี้ยว พี่น้อง สภาพมาแต่บ้านอำมาลา <laughs> มาเฝ้างัวออกลูกพี่น้องเอ้ย เช้าก็ไปฉีดวัคซีนมา ก็เหนื่อย รู้สึกเมื่อยจักหน่อย ก็บ่ปานใดพี่น้อง ก็สิได้นอนพักผ่อนแล้ว แต่ตอนนี้มาเฝ้าเอาน้องงัวกับพี่นางอยู่เฮือนพี่นาง พี่เฮือนอ้าย ก็ซั่นก็ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง นอนเปลอยู่ตูบนี่แหละจ้า ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นางแหน่เด้อจ้า สบายดีจ้า ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจนะพี่น้อง ก็สวยก็หยังคนซังก็หลาย เบิ่งสภาพหน้าพี่น้อง หน้าสด บ่เป็นตาเบิ่งจิกดีเลย สุดแต่อยากมีผัว โอ้ บ่ไหวเด้อ แบบนี้บ่ไหว โอ้ หน้าดำแฮงพี่น้อง ใส่ผ้าปิดปากหลายสิวขึ้นนะ เป็นคนสิวขึ้นง่าย